มาค่ะเพื่อนๆมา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 นะคะนี่นะคะแกงเขียวหวานนะคะ Bai Buriram ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ มาเด้อมาเด้อนะคะนี่กินกับข้าวกล้องนะคะข้าวกล้องร้อนๆนะคะเพื่อนเนาะ มาเด้อนะคะใครไม่มีอะไรกินนะคะ This are for my dinner time dinner my dinner นะคะมาเด้อนะคะ Welcome everyone come to join me with the the green curry chicken green curry and serve with brown rice yummy yummy มาเด้อมาเด้อมาเด้อยศศักดิ์นะคะ แซ่บโพดโพบะโมบะแตงนะคะก็ต้องมาจอยกันนะคะเพื่อนเนาะเออมันยังร้อนอยู่นะคะเพื่อน ผักอะไรก็ใส่ได้นะคะแกงเขียวหวานเนาะ อืม แซ่บคือเกาพี่น้องฝีมือเราทำเองนะคะ อืม แบบ อืม อ่าแสบปาก กัดโดนปากตัวเองตรงเนี้ยเพื่อนแสบปากนะคะ มันก็เผ็ดเติบอยู่เด้อืม อืม อืม แซ่บ แก้เผ็ด แก้เผ็ดเนี่ยมะม่วงเลยแก้เผ็ดเพื่อน แซ่บนี่ไม่ได้ปรุงไม่ได้ปรุงรสอะไรมากมายนั่นเพื่อนพี่บายใส่แต่น้ำตาลเองนั่นเพื่อน ไม่ได้ใส่ชูรสเลยนะอืม เพราะว่าแกงเขียวหวานมันมีความหวานจากกะทิค่ะ ในในแกงเขียวหวานมันมี เขาคิดว่าเขาใส่ผงชูรสมาเป็นบางส่วนแล้วแหละในในอ่า อ่าพริกแกงนะเพื่อนเออ อืม If you eat with the the rice noodle is uh, going good together. เสิร์ฟกับขนมจีนท่านเพื่อนโอ้รสชาติอร่อยมากเนี่ยเพราะว่าน้ำยา ทำเป็นสูตรเข้มข้นเพื่อนกินกับขนมจีนไม่น้องแซ่บ อืม โอ้ยพี่น้องคุยตั้งโดนนะคะ กล้องเปิดนะคะ นึกหลาย คุยตั้งนานอ่ะกล้องไม่กดอ่ะเพื่อน มันเผ็ด ใช่ไหมใช่เผ็ด มันแสบปาก นี่มะเขือ มะเขือเปราะมะเขือขาวนั่นเพื่อนเออ จะเอามาทำพันธุ์เนาะ ลืมอย่างหนึ่งพี่น้องลืมหั่นกระชายใส่ไหม แกงเขียวหวานนะใส่กระชายด้วยอร่อยนะพี่น้อง โชคดีมากพี่ใบได้กระชาย ต้นกระชายมาแล้วนั่นเพื่อนเดี๋ยวอนาคตเราก็จะมีกระชายสดเป็นของตัวเองนะคะที่กระชายสดคือกระชายขุดจากสวนนะคะไม่ใช่กระกระชายที่อยู่ในกระป๋องนะคะ <laughs> กระชายสดจริงๆนะคะเพื่อนได้มาแล้วซื้อมายี่สิบเหรียญนะคะเพื่อน อืม นี่ กินไปมันห่อนพี่น้องกินยาก ดอกแคก็อร่อยเหมือนเดิมพี่น้องใส่แกงเขียวหวานก็เข้ากันเหมือนกันเด้อ ใครไม่เคยกินก็ลองเด้อเพื่อนใส่ไปเลยนะแกงเขียวหวานนะคะ แล้วก็ ผลไม้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะชาโกะนะชาโกะนะภาษาไทยเขาเรียกอะไรไม่รู้เพื่อนนั่นก็ใส่แกงเขียวหวานอร่อยนะคะ อืม แซ่บ ความสุขของคนต่างแดนเพื่อนไม่มีอะไรมากนะคะมีแต่เรื่องการกินการอยู่นั่นเพื่อนเองเรื่องอาหารการกินเราต้องขยันทำเองนะเพื่อนจะทำอะไรก็ได้นะคะเพื่อน ลงทุนซื้อมาทำเองอร่อยอิ่มนะคะ แต่ถ้าเรารอไปซื้อเขามันหายากนะเพื่อนมันแพงแล้วก็หายาก ฮ้อนฮ้อนฮ้อน <coughs> ร้อนทั้งอากาศร้อนทั้งอาหาร วันนี้มืดครึ้มนอนเพื่อนไม่ได้เปิดแอร์นะคะเพื่อน อัน มันมันอันครึ้มฝน <coughs> ครึ้มฝนทั้งวัน <coughs> สำลักเลย กินไปทั้งน้ำมูกอ่าทั้งน้ำมูกน้ำตานะคะเพื่อนกินหอดนางแมวเด้นะคะกินทั้งน้ำมูกน้ำตานะคะนางแมวนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณหลายๆนะคะเดี๋ยวพี่บายจะกินก่อนละเด้อนะคะมันน่ะ มันฮ้อนแม่พี่น้องมันกินยังไม่ทันได้นะคะเดี๋ยวต้องไปก่อนละเด้อนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย see you again. If you like that is my food you can make easy very easy make it and uh, make you know how to do it easy. Thank you. Bye bye. See you again.